สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาส่องคุณแล้วเขา รู้สึกอย่างไร ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าเขาส่องคุณหรือเปล่านะเขาส่องคุณหรือเปล่านะส่องแล้วรู้สึกอย่างไรนะจ๊ะ อืม อืมอะไรอ่ะ อืมอ่ะ ก็เจ็ดไม้ไง <laughs> เจ็ดไม้คุณ โอ้โหเก้าไม้ เก้าไม้ โอ้โห เก้าดาบ เป็นอย่างไรกันล่ะเนี่ยแปดเหรียญอืมเป็นอย่างไรสิ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อือฮึ The Star ขอขยาย เจ็ดไม้เก้าไม้เก้าดาบนะ ขอขยายเจ็ดไม้เก้าไม้เก้าดาบ เจ็ดไม้เป็นสี่ดาบ เก้าไม้เป็นห้าไม้ เก้าดาบเป็น เอ่อ Nine of Swords ก็คือ มหาดเล็กดาบ ช่วงนี้แม่หมอมองว่าเขาไม่ค่อยมีเวลา เล่นโซเชียลสักเท่าไหร่หรือออกจะ หรือแบบจะออกห่างจากโซเชียลด้วยเหตุประการใดก็ต่างๆอะนะคะ คือเขา ไม่อยากเล่นโซเชียลเพราะว่าเขาไม่อยากเห็นคุณ ไหนดูซิทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นคุณ นะทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นคุณ Justice ทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นคุณ Queen เหรียญ ทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นคุณ Magician ทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นคุณ สิบเหรียญ แล้วก็ ไนท์ไม้ เอ่อ คิงไม้ เขาคิดว่าคุณอยู่กับ คนของคุณค่ะ เขาคิดว่า คุณอยู่กับคนของคุณ เขาก็เลยเหมือนกับว่า อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่อยากไปรบกวนคุณ หรือถ้า โสด คุณก็โสดเขาก็โสดแล้วต่างคนต่างรู้ว่าโสด ก็คือเขาไม่อยากรบกวนคุณก็เลยไม่ได้เข้ามาส่อง ไม่ค่อยเล่นโซเชียล ถ้าเกิดเปิดโซเชียลขึ้นมาก็จะอาจจะเห็นคุณเป็นคนแรกๆ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาส่องคุณหนักมากนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็เลยตอนนี้เหมือนกับว่า หนึ่งนะ สถานการณ์แบบนี้นะ แอบรักแอบชอบเนี่ย คือเขาส่องไปส่องมาเขาก็เห็นว่าคุณอาจจะมีคนคุยเยอะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีคนเข้าหาเยอะ หรือคุณอาจจะมีตัวจริง หรือมีแฟน หรือมีครอบครัวแต่งงานอะไร อย่างนี้ไปเลยนะคะ นะคะ สถานการณ์แอบรักแอบชอบยังไม่ ยังไม่มีสถานะให้แก่กันนะคะ เขาก็เลย ไม่ส่อง ไม่ให้คิดถึงคุณ ไม่อยากเจอคุณทางโซเชียล ไม่อยากจะเจ็บปวดหัวใจ นั่นเองนะคะ แต่สถานการณ์แอบรักแอบชอบนะ แต่โสดทั้งคู่เนี่ย ก็คือแบบคุณก็อาจจะมีคนเข้าหาเยอะ หรือ หรือว่าเขาเนี่ย ยังไม่พร้อม อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเข้าหาคุณนะ เขาอาจจะติดพันธสัญญาเก่าๆอยู่นะคะ ยังไม่พร้อม ก็เลย ยังไม่อยากเข้ามาส่องตอนนี้ เพราะว่า เหมือนกับว่าส่องไปก็ ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนั่นเองนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่กล้าเข้ามาจีบคุณนั่นเอง ก็เลยยังเงียบๆ ก็ไม่ได้ส่องนะคะ และสองสถานการณ์ที่สองก็คือดิวกันแล้วมาสักระยะหนึ่ง คุณต้องเอาไปปรับใช้นะคะ การที่คุณดิวกันแล้วเนี่ยคุณถึงขั้นไหนอะไรยังไงนะคะ เขาอาจจะไปส่องคุณก่อนหน้านี้นะคะ เห็นคุณ ก็ยัง เหมือนเขาเข้าใจผิดก็ได้ เขาคิดว่าคุณ ยังอยู่กับคนเก่าอยู่ หรือว่ายังไม่ได้ จบกับคนเก่า หรือว่าคุณ ก็อาจจะมีคนคุยเยอะหรืออะไรยังไงตามที่เขาเข้าใจอะนะคะ เขาก็เลย เลือกที่จะ เงียบกับคุณ เลือกที่จะอยู่ใน มุมมุมของตัวเองไม่เข้าไปก้าวก่ายหรือรบกวนคุณนะสำหรับผู้ที่ move on ไปแล้วนะคะ เขาก็ ไม่เข้ามาส่องเพราะว่า ไม่อยากคิดถึงคุณค่ะนะคะ อืม นะ ก็เหมือนก็ประมาณนี้ประมาณว่าก็ไม่ได้เข้ามาส่องหรือถ้าเกิดเขาเปิดโซเชียล แล้วเห็นคุณลงโพสต์ลงอะไรเนี่ยเขาก็เขาก็ดูดูว่าเออก็เห็นคุณ นะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากดูนาน เพราะว่าเขารู้สึกเจ็บจะเจ็บปวดอะรู้สึกเหมือนแบบจะทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเงียบๆไม่ค่อยได้ส่อง แล้วก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลด้วยตอนนี้นะคะ อืมมาดูซิความรู้สึกเขามาดูความรู้สึกของเขานะ Devil Devil นะความรู้สึกของเขา อ่า Queen of Cup Queen ถ้วย แล้วก็จะเป็น Six of Pentacles หกเหรียญ แล้วก็จะเป็น Knight of Pentacles อ่ามหาดเล็กเหรียญ Strength <laughs> นะแล้วก็จะเป็นสามดาบนะความรู้สึกของเขาก็คือ เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจค่ะนะ The Emperor เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจที่ เขาเนี่ยยังมีความผูกพัน มีความโหยหาคิดถึงคะนึงหา มีความผูกพันตัดไม่ขาด เอาคุณออกจากหัวไม่ขาด เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับเขา คุณให้เขาทุกอย่าง คุณทำให้เขาทุกอย่าง คุณเป็นทุกอย่างสำหรับเขานะคะ เขา เขามีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณ และคุณมีพลังบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยตัดคุณไม่ขาด แล้วก็รักคุณ แล้วก็คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงมากๆ และเขารู้สึกเสียใจมากๆ ที่เขาไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะ เขาเสียใจที่เขาไม่อาจพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ในตอนนี้นะคะ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยนะ มีพลังงานที่แบบว่าตัดกันไม่ขาด มีพลังงานแห่งความโหยหาคิดถึงคะนึงหานั่นเองนะ มาดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรจ๊ะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เอเอเอชวับชับอู้ Give your relationship a charm ก็คือคุณกับเขาก็มีพลังงานแห่งความดึงดูดกันมากๆเลยนะคะ Express your love <coughs> คุณจะได้กลับมารักกันใหม่ ได้ดีลกันใหม่ ก็คือไม่จบกันนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ รักครั้งนี้ไม่จบอะค่ะ ไม่จบนะ ก็ยังมีความรักครั้งใหม่นะ Make the effort เขาจะพยายามเข้าหาคุณค่ะนะ คือเขาเองเขาก็โหยหาคุณมากๆ ตัดคุณไม่ขาดหรอกค่ะ และเดี๋ยวเขาจะพยายามเข้าหาคุณนะ คุณจะได้รักกันใหม่อีกครั้งนึง อืม นะ นี่ไง เฟพุสเนต เขาจะพยายามมีคุณอยู่ในชีวิต เขาจะ อ่า มีความที่จะเข้ามาอ้อยมาอ่อยคุณมา เขาจะพยายามจีบคุณให้ได้อะ เอา เอาอย่างนี้ว่าง่ายๆนะ ว้าว calling in your soulmate คุณสามารถเรียกหาคู่คุณได้เลย เขาคือคู่ของคุณอย่างจริงแท้แน่ถูนะคะ อืม มาดูซิว่าเขาฝากข้อความ เอ่อ มาถึงคุณว่าอย่างไรนะ เขาฝากข้อความมาถึงคุณว่าอย่างไรนะ เพราะว่าเหมือนกับเขารักคุณมากๆเลยนะ ไม่ว่าตัวฉันจะอยู่แห่งหนใด แต่ใจของฉันอยู่กับเธอเสมอ ว้าว คุณเขารักคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็รักนี่ไง โอ้ ยืนยันแล้ว ยังไงก็รักนะจ๊ะ ยังไงก็รัก รักรักรักนะ น่ารักสดใสอยากอยู่ใกล้ๆจัง อืม เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักอะ สดใสนั่นแหละ คิดถึงมากๆเลยนะคะ นี่สิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณค่ะ ก็จบไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ